รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สร้างเมืองที่คิดดีคิดดีคิดดีแล้วทำความดีงามให้โลกนี้ พวกเรามาคิดไปก้าวไปร่วมแรงร่วมใจ ใจเดียวกันให้มันดี สร้างเมืองที่คิดดีคิดดีคิดด้วยหัวใจโลกน่าอยู่ขึ้นกว่านี้ เริ่มต้นที่เมืองของความคิดดี คิดดีแลนด์
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกันเป็นประจำทุกเช้าวันเสาร์เวลาตีห้าถึงตีห้าครึ่งในรายการคิดดีแลนด์ทางททบห้าเช้าวันนี้เราอยู่ณสถานที่ก่อสร้างอาคารรักษาผู้ป่วยนอกและฉุกเฉินโรงพยาบาลสายไหมกรุงเทพมหานครค่ะพาคุณผู้ชมมาติดตามข่าวสารการก่อสร้างโรงพยาบาลและรับฟังเทศนาธรรมจากท่านพระธรรมวชิรคุณาธารที่ปรึกษาเจ้าคณะกรุงเทพมหานครเจ้าอาวาสวัดศรีสุดารามวรวิหารเขตบางกอกน้อยกรุงเทพมหานครค่ะไปติดตามรับชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
ขอเจริญพร ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย ที่โอกาสได้รับชมรายการคิดดีแลนด์อยู่เช้า ของวันเสาร์ที่ สิบหก พฤศจิกายนนี้ เมื่อเสาร์ที่ เก้า ที่ผ่านมาภาพในปาลบ ถึงการสร้างโรงพยาบาล ที่เขตสายไหม ก็มีญาติโยมสนใจกันมากว่าโอ้สร้างได้ไว ก็ดูใหญ่โต เจริญพร สาธารณกุศลที่เป็นเรื่องสำคัญโดยเฉพาะอย่างยิ่งแล้ว บ้านเราเมืองเราเนี่ย ยังขาดแคลนเรื่องโรงพยาบาล เออเรื่องตัวเขาจะสมบูรณ์อยู่ นะแต่โรงพยาบาลยังขาดแคลน อาจารย์พาเลยมีจิตที่แน่วแน่ว่า จะช่วยทางกรุงเทพมหานคร ให้สามารถสร้างโรงพยาบาลเนี่ย ควบคุมพื้นที่ในกรุงเทพมหานครเนี่ยให้ได้มากที่สุด แล้วก็ดำเนินการมาด้วยดีเป็นระยะยะมา นับจากที่เราตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเก้า โรงพยาบาลราชพิพัฒน์ ได้สร้างขึ้น ในมหามงคลสมัยที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่เก้าทรงครองสิริราชสมบัติครบห้าสิบปี ปีสองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ก่อสร้างอยู่สามปีมาเปิดในปีสองพันสี่สิบสองโรงพยาบาลพิพัฒน์ เขตบางแค ต่อมาก็ไปสร้างที่สองก็นู่น โรงพยาบาลรัตนประชารักษ์ เขตคลองสามวาเป็นที่สอง แล้วก็มาที่ภาษีเจริญ โรงพยาบาลพระมงคลเทพบุรีเป็นโรงพยาบาลที่สาม ก็ต่อมาก็ที่หลัง หลังสนามหลวงสอง เรียกว่าวิทยาศาสตร์เขตร้อน ในจำนวนที่ห้าไร่ ปัจจุบันนี้ที่กำลังสร้างอยู่ก็คือที่เขตสายไหม ถามว่าเหนื่อยไหมก็เหนื่อยท่านเหนื่อยแต่ว่า ความเหนื่อย คุ้มเหนื่อยไหมเหนื่อยคุ้ม แม้พระจะอายุมากแล้ว เหนื่อย แต่ความเหนื่อยกับก็เห็นญาติโยมเข้าไปรักษา เจ็บป่วยกันจำนวนมากเนี่ย เรียกว่าเหนื่อยคนเดียว นะแล้วได้ประโยชน์หลายร้อยหลายพันหลายหมื่นคนเนี่ยเรียกว่าเกินคุ้ม เพราะฉะนั้นอยากจะอยากจะเชิญญาติโยมไปร่วมกันเหนื่อย ก็คือร่วมกันบริจาคทรัพย์ ส่งเสริมสนับสนุนกัน บางบางน้อยบ้างตามกำลังที่จะทำได้ ให้เกิดประโยชน์กับสังคมในเรื่องของสาธารณสงเคราะห์ในเรื่องของการเจ็บป่วยนั่นเอง ท่านโรงพยาบาลเขตสายไหม กำลังกำลังรอเมตตาจิตเรียกว่าเมตตาจากท่านทั้งหลาย ที่จะดำเนินการก่อสร้างให้สำเร็จลุล่วง พระเจ้าขอโมทนาสาธุการชื่นชมยินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่คุณหญิงสมปองวณิสร พร้อมทั้งบุตรธิดาและหลานๆ ได้กุเจตนาบริจาคทรัพย์ ส่งเสริมทุนเป็นจำนวนเงินถึงสามล้านห้าแสนบาทในเบื้องต้น งานการก่อสร้างได้ดำเนินมาด้วยดีเป็นลำดับมา ก็อาศัยจำนวนเงินของคุณหญิงสมปองวณิสร ที่ท่านบริจาคมาถึงสามล้านห้าแสนบาท เพราะฉะนั้นท่านทั้งหลายพอมีกำลังทรัพย์ ในการที่จะส่งเสริมรับทุนในการสร้าง อาคารผู้ป่วยนอกและฉุกเฉิน โรงพยาบาลเขตสายไหม สุขาภิบาลห้าเขตสายไหมกรุงเทพมหานคร สังกัดสำนักงานแพทย์กรุงเทพมหานคร บริหารงานโดยท่านผู้บริการโรงพยาบาลกลาง คณะแพทย์คณะพยาบาลโรงพยาบาลกลาง หลายท่านเป็นห่วงจะถามว่าหลวงพ่อ สร้างอาคารเสร็จแล้วเนี่ยจะมีหมอไหม มีพยาบาลไหมมีบุคลากรไหมมีเฉพาะ ปัจจุบันเตรียมการเรียบร้อยแล้วบุคลากรด้านได้มาจากโรงพยาบาลกลาง นะนี่ก็เจ้าที่ก็ลงมือพื้นที่เป็นระยะระยะโดยระดับมาเพื่อจะวางแผนคู่กันไป อาตมาภาพดำเนินการเกี่ยวกับเรื่องอาคารผู้อำนวยการโรงพยาบาลกลางดำเนินการเรื่องบุคลากรพระท่านไว้วางใจหรือว่า ท่านวางใจได้ว่าโรงพยาบาลเนี่ยต้องพร้อม ทั้งคุณหมอพยาบาลพนักงานเจ้าที่ท่านเอง สรุปความแล้วว่า งานการก่อสร้างโรงพยาบาลที่เขตสายไหมนั้น จะเปิดทำการในวันที่ เก้า มกราคม ปี สองพันห้าร้ หกสิบแปด ขอเชิญท่านทั้งหลาย ช่วยกันส่งเสริมสนับสนุนให้สำเร็จลุล่วงสมความปรารถนาสืบต่อไปขอเจริญพร
คุณผู้ชมท่านใดมีความประสงค์ที่จะร่วมสนับสนุนสมทบทุนสร้างโรงพยาบาลสายไหมกรุงเทพมหานคร ถนนสุขาภิบาล ห้า แขวงอเงิน เขตสายไหมกรุงเทพมหานคร สามารถติดต่อมาได้ตามเบอร์โทรศัพท์ที่แจ้งไว้บนหน้าจอนะคะ ช่วงต่อไปเรายังมีเรื่องราวดีๆที่น่าสนใจนะคะ คุณผู้ชมโปรดติดตามค่ะ